สวัสดี FC ทุกท่านครับ ช่องดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินครับ มื้อนี้จะมาปาดยางในรถครับ มียางในรถเก่าอย่าทิ้งนะครับ ยางในรถมอเตอร์ไซค์ที่ยางมันรั่วแล้วนะครับ เอามาเฮ็ดประโยชน์ เอามาเฮ็ดประโยชน์ไว้ถ้าไปฮัดท่อสูบน้ำ ปั๊มสูบน้ำที่เราเฮ็ดเกษตรนะครับ นี่วิธีทำก็คือยางในรถมอเตอร์ไซค์ นี่เราก็ต้องตัดเป็นชิ้นๆ ก่อน พอเสร็จแล้วเราก็กรรไกรหนีบครับ หนีบเพื่อจะไปเป็นยางฮัดท่อสูบน้ำ เวลาเราสูบน้ำใส่บาดาล สูบน้ำบาดาล หรือว่าท่อสูบน้ำต่างๆ เนี่ย เฮ็ดของเกษตรกรเนี่ยก็ต้องมีเครื่องมือที่ไปซอยเด้ เราก็ต้องเอาอันยางในรถเก่าเนี่ยแหละครับ เอาไปฮัดท่อ PVC สูบน้ำ เมื่อเราสูบน้ำแล้วมันก็จะมีรอยรั่ว หม่องรั่วมันนะครับ เอานี่ไปฮัดปั๊มสูบน้ำ ฮัดท่อ PVC ครับ ยางในรถมอเตอร์ไซค์เก่าที่มันรั่วเนาะนะครับ บางท่านที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วยางมันรั่ว เอาที่เปลี่ยนยางใน แต่ยังมีประโยชน์นะครับ เราอย่าทิ้งนะครับ เอามาทำเป็นไว้รัดของก็ได้ เอาไปมัดท่อสูบน้ำ มัดของ มัดต่างๆ ได้นะครับ วิธีการก็คือเรามาตัด ให้มันยาวๆ นะ ตัดแบบนี้นะครับ ตัดเข้าไปแล้วก็จะเป็นเส้น แล้วจะไป หลังจากที่เราตัดแล้วเราก็ได้เส้นแบบนี้ครับ ยางในครับ นี่ยางในรถมอเตอร์ไซค์เก่า นี่ เอาไว้รัดของ เอาไว้ฮัดของเป็นประโยชน์นะครับ มันยืดดี เอาไว้ฮัดของมันยืด มันจะยืดพี่น้อง เอาไว้แต่ฮัดของ มีหนึ่งเส้น ได้แล้วหนึ่งเส้น จะหนีบอีกไปเรื่อยๆ ครับ เอาไว้ฮัดของ ฮัดปั๊มสูบน้ำ เวลาสูบน้ำเนี่ยก็จะมีประโยชน์ครับ บางคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนาะนะครับ เวลารถมอเตอร์ไซค์รั่วแล้วก็ไปเปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางแล้วก็จะเอาถิ่มไปซื่อๆ จริงๆ มันยังใช้ประโยชน์ได้ครับ เฮามารีไซเคิลใหม่หรือว่ามาเฮ็ดใหม่ก็ได้เนี่ย ถ้าเอาไปทิ้งไปมันก็จะเป็นขยะไปซื่อๆ หรือถ้าเอาไปเผาไฟเนี่ย ก็จะมีมลพิษขึ้นเนาะ แต่เรายังไม่ถึงขนาดที่เอาไปเผาไฟทิ้งครับ เอามาใช้ประโยชน์ตรงนี้ ได้แล้วหนึ่งเส้น เส้นที่สองครับ ไปรัดของได้ ยางในเส้นหนึ่งนี่ก็จะได้ประโยชน์อยู่หลายเส้นอยู่ ได้อยู่หกเส้นอยู่นะครับ ก็หนีบไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ แล้วหนีบเขาก็แบ่งย่อยออกมาเนี่ยสิ แบ่งย่อยออกมาให้มันได้ ไว้แต่ฮัดของ ฮัดปั๊มสูบน้ำ ฮัดท่อประปานำหมู่นำบ้านเฮาที่มันแตกมันรั่วนี่แหละครับ ท่อประปาที่ในเฮือนเฮามันแตกมันรั่ว ฮูน้อยๆ สิ เฮาก็สามารถเอายางในนี่ไปฮัดได้ เฮาก็หนีบไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ให้มันได้เส้นเป็นเส้น นี่ครับ ได้แล้วหนึ่งเส้นครับ ครับ ตอนนี้ยางในรถก็ปาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ไปหกเส้น นี่ หกเส้นครับ เอาไปไว้รัดของ ไปรัดปั๊มสูบน้ำครับ นี่ครับ ครับ สำหรับยางรถมอเตอร์ไซค์เก่าที่เราได้ตัดไปนะครับ นี่ตัดไปที่เอามาแล้วนะครับ เราจะใช้ประโยชน์ก็คือจะมารัดท่อสูบน้ำ สูบน้ำที่เราสูบน้ำบาดาล หรือว่าสูบจากน้ำห้วยมานะครับ รอยต่อ บริเวณรอยต่อที่มันรั่วนะครับ มันซึม ที่มีน้ำรั่วมันซึม เราก็จะใช้ยางตัวนี้รัดเอาไว้ไม่ให้น้ำมันรั่วนะครับ น้ำก็จะไหลไปตามท่อได้สะดวกนะครับ นั่นคือผลประโยชน์จากยางรถมอเตอร์ไซค์เก่า ยังมีประโยชน์มากมายนะครับ อย่าไปทิ้งนะครับ เมื่อรถมอเตอร์ไซค์ท่านที่ยางรั่ว บางท่านที่เปลี่ยนยางไปแล้วก็ยางเก่ายังมีประโยชน์นะครับ นำกรรไกรมาตัดเป็นเส้นเป็นเส้น แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ครับ นั่นคือเส้นที่ผมรัดเข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะแน่น แน่นหนานะครับ รัดเข้าไปแล้ว น้ำก็จะไม่รั่วไม่ซึม ก็สามารถใช้ได้ครับ นี่คือวิธีการนำยางรถมอเตอร์ไซค์เก่ามาตัดเป็นเส้นแล้วก็มารัดท่อสูบน้ำที่เราได้ส่งน้ำไปไร่นา ไปในแปลงเกษตรต่างๆ นะครับ ก็จะใช้ได้ ก็นะครับ ยังใช้ประโยชน์ได้นะครับ สำหรับยางรถมอเตอร์ไซค์เก่าครับ ครับ นี่คือประโยชน์จากยางในรถมอเตอร์ไซค์เก่านะครับ นอกจากจะเอาไปรัดท่อ PVC แล้วนะครับ เราก็มารัดไม้ที่เราต่อจากกันนี้ได้ ถ้าไม้ที่เราจำเป็นต้องต่อเราใช้ไม่ถึง นี่คือผมมารัดเคียว เคียวที่ไว้ตัดใบกล้วย ตัดหัวปลีนะครับ มันไม่ถึงก็เอามาต่อจากไม้ ถ้าใช้ยางในรถมอเตอร์ไซค์เก่าเนี่ยนะครับ มันจะแน่นจะเหนียว มันไม่เหมือนเชือกนะครับ เชือกนี้มันไม่ค่อยเหนียวนะครับ นี่คือเหนียวมาก แล้วก็ไม่หลุดด้วยนะครับ นี่จะใช้ประโยชน์ได้ ความสามารถก็คือทน และที่สำคัญคือประหยัดไม่ได้ใช้ตังค์ครับ เอาของเก่ามาใช้ นี่ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเชือกแล้วนะครับ ประหยัดงบ นี่นะครับ เพราะว่าผมจะตัดหัวปลี ตัวนี้หัวปลีมันอยู่สูง เห็นไหม กล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนี่มันสูงนะครับ มันสูง ตัดหัวปลีไม่ถึง เคียวผมตัดถึงจำเป็นต้องต่อด้ามเคียว ก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้ครับ นี่ครับ หลุดแล้วครับ นี่แหละนะครับ ตัดหัวปลี ตัดมาแล้วครับ หัวปลีครับ นี่คือเคียวนะครับ ที่ผมเอายางในรถมอเตอร์ไซค์มัด นี่ประโยชน์นะครับ คุณภาพดีก็แนะนำครับ ท่านใดที่มีรถมอเตอร์ไซค์เก่าที่ยางมันรั่ว ที่เราเปลี่ยนยางในไปแล้วนะครับ ไม่ควรทิ้งก็นำมาใช้ประโยชน์ มาตัดเป็นเส้นๆ เราก็จะไปรัดของ หรือว่ารัดของที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มีของจะไว้ท้ายก็รัดได้นะไปตลาด ไปจ่ายตลาดเนี่ยก็เอาติดรถท้ายรถเอาไว้ได้ ใส่ตะแกรงหน้าไปได้นะครับ รัดของได้ทั้งทุกอย่างครับ สารพัดครับ ประโยชน์จากยางในรถมอเตอร์ไซค์เก่าครับ ก็นำมารีวิว มาแจ้งให้กับทาง FC ได้รับทราบนะครับ ท่านใดที่ดูอยู่ในช่องของดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินก็อย่าลืมครับกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ